สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวเด่นจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในเดือนนี้ก็มีข่าวเด่นที่สำคัญมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันเช่นเคย เริ่มต้นกันด้วยกิจกรรมจิตอาสา โดยเมื่อวันที่ แปด มีนาคม ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนคร และศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสอง โดยมีนายวีระฤกษ์วานิชกุล ปลัดจังหวัดสกลนคร ในฐานะเลขานุการ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ออกแจกจ่ายจุลินทรีย์จิตอาสา ตามที่ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานได้สนับสนุนจำนวน หนึ่งพัน กิโลกรัม เพื่อให้จังหวัดสกลนครนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือใช้ในการย่อยสลายผักตบชวา ทั้งส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และหน่วยงานทหารรวม สิบห้า แห่ง พระเทพโสพลเจ้าคณะภาคแปด เป็นประธานในการมอบคำสั่งแต่งตั้ง พระสิริพัฒนาภรณ์หรือวินัย เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร โดยที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร พระเทพโสพล เจ้าคณะภาคแปด ได้เป็นประธานในการมอบคำสั่งแต่งตั้ง พระสิริพัฒนาภรณ์หรือวินัย เป็นผู้รักษาราชการแทนเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร โดยมีคณะสงฆ์ นางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนคร ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ชมรมคนรักพระธาตุเชิงชุม พ่อค้าประชาชน ร่วมกันแสดงมุทิตาสักการะ วันที่ เก้า มีนาคม ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช และคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นายแพทย์วิษณุวิทยาบำรุง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร นายแพทย์โสพลนินกำแหง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอสว่างแดนดิน คณะกรรมการมูลนิธิ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน ร่วมให้การต้อนรับ พร้อมรายงานผลความก้าวหน้าในการดำเนินงานของโรงพยาบาล ซึ่งเป็นโรงพยาบาลหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด แห่ง ในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ห่างไกล ให้มีสุขภาพดีอย่างทั่วถึงเสมอหน้ากัน ตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ สิบ มีนาคม พลเรือเอกพงเทพ หนูเทพ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสาม อำเภอพันนานิคม โดยมีนายจำรัดนาชแลม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ คณะครูให้การต้อนรับ มีนางสาวทัศนีสิงหวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวรายงานและบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการมอบสมุดประจำตัว ผู้ได้รับคัดเลือกให้ทำกินในชุมชน ตามนโยบายรัฐบาลหรือคทช.ในลักษณะแปลงรวม พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงผาลาด จังหวัดสกลนคร โดยมีนายสมเกียรติถนอมกิติ รองอธิบดีกรมที่ดิน นายอรัญวงศ์อนันต์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางจุรีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ตลอดจนส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมมอบสมุดประจำตัวให้กับผู้ได้รับการคัดเลือก ทั้งนี้จังหวัดสกลนครโดยคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัด ได้รับมอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงผาลาด ซึ่งอยู่ในท้องที่ตำบลธาตุ ตำบลคูสะคาม อำเภอวานรนิวาส ตำบลเจริญศิลป์ ตำบลทุ่งแก่ ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์รวม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก แปลง มีเนื้อที่ได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหก ไร่ สองงาน เก้า ตารางวา เพื่อนำมาจัดสรรให้ประชาชนที่ด้อยโอกาส ซึ่งมีผู้ที่ได้รับคัดเลือกผ่านความเห็นชอบจากคทช.จังหวัดสกลนครแล้ว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด แปลง ได้รับสมุดประจำตัวจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบสาม เล่ม เก้าร้อยสิบสี่ แปลง เนื้อที่ แปดพันแปดร้อยห้าสิบหก ไร่ ห้าสิบหก ตารางวา ขณะที่การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้ง โดยพลตรีพัชรพลศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานเปิดโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำ โดยมีหน่วยงานภาคีเครือข่าย นำศักยภาพด้านกำลังพล ทรัพยากร เครื่องมือ และอุปกรณ์ต่างๆ ขนส่งน้ำอุปโภคบริโภค จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบภัยแล้ง ที่บ้านนาแก วัดสอนประชาราม และโรงเรียนบ้านนาแก ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ซึ่งประสบภัยแล้งอย่างรุนแรง โดยบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน ทั้งองค์กรภาครัฐ และองค์กรภาคเอกชนในพื้นที่ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขตสี่ หรือสำนักงานปปท.เขตสี่ ได้จัดอบรมโครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ซึ่งมีบุคลากรของหน่วยงานภาครัฐ คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสกลนคร และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมอบรมจำนวน หนึ่งร้อย คน มีนายชานนท์วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดการอบรม โดยได้มีการคัดเลือกจังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดขยายผล ในการส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตในภาครัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสกลนครพร้อมให้การต้อนรับและส่งแรงเชียร์ในการเป็นเจ้าภาพสนามแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติ ในรายการ The Princess มหาจักรีสิรินธร Cup Tour of Thailand สองพันยี่สิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้น โดยผ่านเส้นทางสำคัญที่เป็นอันซีนสกลนคร ในระหว่างวันที่ สองถึงสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นพระตำหนักภูพานราชนิเวศ โค้งปิ้งงู ศาลเจ้าพ่อเต่างอย สามแยกหอนาฬิกา ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า เป็นต้น จังหวัดสกลนครจัดงานประเพณีภูไทรำลึก The Phu Thai Remembrance Festival ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณศาลเจ้าปู่มเหศักดิ์ อำเภอวาริชภูมิ เพื่อเป็นการสืบทอดวิถีชีวิต สืบสาน ฟื้นฟูและพัฒนาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ปิดท้ายกันที่การรณรงค์สร้างการรับรู้การฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุ ทั้งที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนมาก่อน หรือยังไม่ได้มีการฉีดเข็มกระตุ้นตามกำหนด โดยจะออกหน่วยไปให้บริการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเรื้อรังถึงที่บ้าน หรือตามที่ได้มีการนัดหมายกันไว้ เพื่อรับเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะมาถึง ซึ่งจะมีประชาชนบุตรหลานเดินทางกลับบ้าน พร้อมการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ โดยผู้สูงอายุถือเป็นกลุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ดังนั้นการฉีดวัคซีนจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก จึงขอเชิญชวนผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รวมถึงผู้มีโรคประจำตัวเรื้อรัง และหญิงตั้งครรภ์ เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ณสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวเด่นจังหวัดสกลนครได้ใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ